ใส่เนาะ
อ๋อตาที่สองพี่น้องมาเนี่ย
ตาที่สอง
ตาที่สองก็ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อันนี้สิบ่โดน
บ่โดนนี่แล้ว ตาสอง
ก็สวัสดีกันย่ำเช้าๆอีกคือเก่าแล้วพี่น้อง ทักทายกันเช้าวันที่8มีนาปี67พี่น้อง พอกันในรูปแบบ ลงห้วยหาขัวหอยอีกเด้อพี่น้องมื้อนี้ สวัสดีทุกคนทุกท่านทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและก็ชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง มาหาอยู่หากินน้ำกันอีกคือเก่าพี่น้องกับยายเกดคือเก่า
สวัสดีค่ะมื้อนี้กับพามาโศกหอยกาบเด้อพี่น้องมาลุ้นน้ำกันจ้ะว่าสิได้สิมาหลายบ่มื้อนี้
ฮะลุ้นน้ำกันพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็เป็นอึมครึมเนาะ
แม่นคือฝนสิตกแต่สิตกบ่ตกบ่ฮู้เด้อจ้ะ
คือมานี่หลายมื้อแล้วพี่น้องก็บ่ทันตกอยู่แต่ว่ามื้อนี้คือกลัวทุกมื้ออยู่ เอาหาหอยกาบนี่ล่ะพี่น้องค่อยมานเร็วแน่
แม่นพ่อบ่ได้เมื่อยเนาะ น่ะ อุ้ยใส่ไหมเนาะ
นี่จะใส่ใหญ่ๆบาด แน่
สองคนตนนี่จ้ะ
มานเร็วพี่น้องหอยกาบนี่กันถือหมองเพิ่นถ้ามองเพิ่นบ่มีก็ย่างเป็นย่างคือกันเด้อล่ะ
แม่นอยู่จ้ะ
เอา ตัวนี้ก็สิเป็นลีดักปลาเขาเจ้าล่ะพี่น้องนี่หน้าฝน โอ้คือเห็นแต่หมองยายเกด
มันไม่อยู่นี่บ่ แม่นบ่นี่
มองกบง่ายเด้นี่เพิ่นออกไปแล้ว
แม่นตัวนี้เด็ดตะเดียมโอ้หูกระปู
หูกระปูตัวนี้
โอ้ยเสียดายเด้
ออกไปแล้ว หอยขมหอยจูบก็มีพี่น้องเลย นี่เคลียร์ใบตองใบใหม่ออกแบบนี้ก็ยั่งเด้อพี่น้องนี่บ่ทันตายนี่ เก่งได้บ่หอยแห้งๆเพิ่นก็อยู่ได้นะ ฮะมา ขัวหอยแห้งน้ำกันเด้อพี่น้องว่านี่ ที่พี่น้องหลายท่านก็งงแห้งๆหอยคือบ่ตาย สัญชาตญาณของเพิ่นพี่น้อง ลักษณะเพิ่นอยู่พี่น้อง ทางนั้นก็มีบ่ยายเกด
นี่อยู่ได้ทาง ทางนี้เสียบฝั่งเลยค่ะ
เสียบฟังบ่ทางนั้น
เสียบฝั่ง เสียบ
เสียบเลิกแห้งนอ
เสียบจนได้คุดเอา เห็นบ่
นั่น
เนี่ย อยู่
เพิ่นก็เสียบนาดินกำลังแห้งล่ะพี่น้องตอนเป็นตมเร็วๆนะ
ๆสิเห็นบ่
มันก็เลยเสียบได้เลิกเนาะ
จ้า เอา
หอยขม พี่น้อง นี่เพิ่นเสียบอยู่
แม่นเบิดเนาะ เป็นแท่งยุงสีเด้อพี่น้อง
พี่น้องเบิ่งบ่ดีบ่เห็นเด้อนั่น
พู
อุ้ยใส่บีกแห้งตัวนี้
ใส่บิ๊กขนาดจ้ะนี่นี่นี่อีกนี่นะ
โอ้นั่น นะ
นี่จ้า
แต่เพิ่นอยู่เป็นกลุ่มพี่น้อง เสียบเฮี้ยงกันลงนั่นดิ
พี่ นี่จ้า เงียนบน
อีกบ่ นั่นเด้แมน
นั่น
นั่นแมน
เอา
คันเพิ่นอยู่เป็นกลุ่มยังว่าละค่อยๆมันสิซับ
โอ้ย
นั่น
บุ้ยใส่
กองหมองเดียวพี่น้องมึงเนี่ย ขึ้นมานี่ใส่ใหญ่เนาะ
ใส่ใหญ่อีหลีจ้ะ
พูน
ทางบ่หลายคือช่วงเขาโถก็หลายเนาะเอา
ตัวนั้นอยู่ล่าง
มีแต่บ่หอยจูบบ่นี่
หอยขมแต่มันใส่บ่ใหญ่
บ่
พี่น้องเพิ่นถามมาหลายหลายหอยขมปีนี้บ่ค่อยมีเด้อพี่น้อง
นี่ก็ใส่บ่ใหญ่เนาะ
นี่ก็ใส่บ่ใหญ่บ่งามก็เลย บ่อยากส่งให้พี่ให้น้องแล้วพี่น้อง
เดี๋ยว
เปล่าเต็มกระตาเด้อยายเกดเอ้ย
เอาเนี่ยเลย
นี่ กลัวหอยอยู่ดีๆได้แล่นหนีฝนเด้ บ่ย่านหน้านอว่าแต่ตก
บ่ยานว่าจะตก
มีเป็นหม่องคือกันเด้อพี่น้องหอยนั่น
แม่นโอ้พี่ใส่
ถือหม่องเพิ่นมี
มันใต้เนาะ โอ้
ส้นกัน
ต้นต่ำกัน เขาท่าอยู่
ว่าไอ้ยายเกดคือปอกเอาปอกเอาบาน
คนมานเนาะ มา
แม่นอยู่นะ
เพื่อกระตาก่อน
ใส่แห้งๆก็อยู่ได้แต่เงินเด้อพี่น้อง
แม่นจ้ะ
FC พี่น้องเพิ่นว่าบ้านเพิ่นตะกี้ก็หลายหลายไปมาก็ดับ มันก็สิเป็นนำ
สภาพอากาศน้ำเนาะ
สภาพ
น้ำ
การเปลี่ยนแปลง พวกน้ำพวกหยังนี่ล่ะพี่น้องพวกเคมีพวกนี่ล่ะ
เอา
ส่วนหากินธรรมดาอ้อเอ้า หากินธรรมดานี่บ่ดับดอกพี่น้อง พอลูกน้อยเพิ่นเต็มอยู่เนอนยายเกด
แม่นจ้ะ ลูกน้อยหลายอยู่จ้ะ
นั่นเด้
โอ้ย
อู้ใส่ใหญ่แห้ง
ใส่
ใส่บิ๊กนั่นเด้
เย่
คันมองได้เพิ่นอยู่เพิ่นสิอยู่เป็นกลุ่มพี่น้อง
แม่นจ้ะ
บ่แม่นว่ามีอยู่ทั่วไป อยู่เป็นกลุ่มอยู่เป็นหม่อง แม่นบ่นั่นเด้สอง
แม่น โอ้เขาทาอยู่ตัวละนี่
น่ะ นี่จะใส่งามๆพี่น้องไก่เต็มเลยเด้อไก่เคิงเลยพี่น้องนะ
ใส่งามอยู่ โอ้ย
นั่น <laughs> ถึกมองคนมี นั่นบ่แม่นว่าจะเกตต่อนาน่ะนั่น
ไหน
ในมือ บ่เห็นบ่
โสขึ้นไป
นั่นเด้หน่วยหนึงน่ะ นั่น
น้อยๆ
น้อยเบาบ่
พอ พี่ หน่วยที่เอา
นั่น คันถือมองมีบ่โดนหรอกพี่น้องนั่น
พี่ พี่
สองคนตัวน่ะมันสามคนบ่
สอง สองจ้า เกือบนี้ตัวนี้
เกือบนี้เนาะ
ไงพี่น้อง
นั่นพี่หน่วยหนึ่งเคลียร์ขึ้นมาพี่
<laughs> เขาทาอยู่ เขาทาอยู่ในนี้
ถึงหมองคนเมที่ทางนั้นเลย
น่ะ แม่น น่ะ
โอ้ย ครับสำพูพี่
ระวังเด้อ
มันอยู่เลิก
มึงน่ะพี่น้องใส่
จะใส่คักๆมีหลายใส่คือกันล่ะพี่น้อง
แม่นจ้ะ ว่าแม่นนั่น
น่ะ
ป้าดฝงดง
ฟองแซวเลย ถึงหมองมี เนี่ย
นั่นนะพี่
โอ้เกือบนี้เนาะยายเกด
เกือบนี้ใครอยู่ข่อยถอยมา
<laughs>
ข่อยทางถอยหลังมาพี่
นั่น
เอาพี่น้องมึงเนี่ยจ้ะ
ล่มบ่ตก
<laughs> นี่แหละเขาว่าลมแรงแรงหาง โอ้เขาท่าเว้ย
ถึงหมองมี
อุ้ยใส่
นั่น
น้อง
ถึงหมองบ่มีก็ได้ย่างเด้อพี่น้อง
มันสิมีเป็นมันสิลงเป็นหมองเนาะ
คงเป็นหมองนะ นี่เต็มตาอยู่นี่แล้วยายเกด
โอ้ยเต็มแน่ ใช่ล่ะโอ้ย เอาเอ้ย ปาดใส่
หมองมีแกงเสียมไปสุรุดป๊อกป๊อก
แห้งบ่ได้ โอ้สอง <laughs> ปาบสองเลยจ้า
สองบ่
สิ แม่นบ่นั่น
นี่
เอา
นี่แม่นแล้วคือ
โอ้ยใช่มันเลิกเนาะ
นั่นใช่เลิกในนี่
เพิ่งหักใหม่
โอ้
เอาเขาทาอยู่ โอ้พี่
เอาบ่พันว่ากันเด้อพี่น้องเป็นวิธีหาอยู่หากิน
มาหาก็บ่ได้กินแล้วจ้า
กะสิหาแต่นานี่ล่ะพี่น้องหอยกาบนี่นาเพิ่นเขาง่ายจำศีลนี่ล่ะ
หาอื่นพระเจ้าก็บ่หา
พอฝนมาแล้วก็เลิกหา
บ่มี โอ้ยเขาทาอยู่พี่ ปาด
มันแน่เข้าไปเต็มตาอยู่นี่
ไป <laughs> เมื่อมาถือหมองแล้ว
คือหมองพี่ทั้งพี่คือกัน เอามีหอนห้อยขมบ่นี่
เอา เอา
มันจะแกงเสียมเนาะถือหมองคนมีนี่
แม่นจ้ะ
ต้นเสียมป๊อกป๊อกเลยพี่น้อง
แต่ถือหมองบ่มีบ่ส้นเลย
นั่น
เขาทางของข่อย
อุ้ยใส่ใหญ่แห้งตัวนี้
บ่พี่ เอาเขาทาอยู่จ้ะ
FC พี่น้องที่เพิ่นได้รับแล้วเพิ่นพัดส่งมาให้เบิง เป็นตาแสบน้ำเพิ่นแห้ง
โอ้ยคนนี้ โอ้ใครอยู่ข่อยถอยหลังมาเนาะ
นี่ ถ้ามีแบบบางหันเบิดข้าวเดียวได้เนาะ
โอ้ยค่าเดียวแหละเนาะ
<laughs> เคลียร์ถิ่มน้ำก็มี
โอ้
เห็นว่าหลายก็ได้
ผงดองเลยเนาะ เห็นไหม
ใช่แน่บ่ได้ตากแดดพี่น้องมื้อนี้
โอ้ค่ะ
เมื่อวานเกือบล่มแดดเนาะ
แม่นค่ะ
<laughs> โอ้ย เขาท่าอยู่พี่น้อง เอามา หัวหอยแห้งน้ำกันเด้อพี่น้อง หอยกาบจำศีลหอยกาบเขาง่าย
ไหนล่ะนางแตกแล้ว โอ้ยบ่แม่น โอ้ยหน่อยๆหลายนะ
FC พี่น้องที่บ่เคยหูจักบางท่านก็บ่เชื่อว่า ดินแห้งๆหอยคือยังมีชีวิตเพิ่นว่าเป็นหอยตาย ถ้าว่าคนส่องปลาว่าเป็นหอยตายกะ FC พี่น้องที่สั่งหอยจากคนส่องปลาไปกะซอยรีวิวในเด้อพี่น้อง นี่บ่ได้ตายพี่น้องหอยเพิ่นจำศีล เป็นโดยธรรมชาติของการ อยู่รอดของหอยล่ะพี่น้อง พอหนาแล้งเพิ่นก็สิ ฝังโตตามทราย
โอ้
โอ้
โห ดังปอกแป๊กปอกแป๊กปอกเก้าปอกเก้า
ไก่เต็มเลยเด้อพี่น้องกระตาหนึ่ง
เอามองเดียว
เอาหมองเดียว
มาพอมองนี่
นะ
มองมันเนาะ
หมองมันละบัดนี้
โอ้ยใส่จ้า
มาลุยลุยซอยกันพี่น้อง
ตรงนี้สิ อุ้ย <laughs> ใส่หน่อยนี่บ่เอาเด้อจ้า
หน่อยปล่อยไว้
ปล่อยเพิ่นใหญ่จ้า
หลายขนาดพี่น้องลูกหน่อยๆเพิ่น นั่นมันเป็นว่ามีสุกหมองได้นี่หมองยายเกดกลัวมีหมองผมกลัวมาบ่มีบัดนี้
มีเด้อจ้าทาง พี่
เพิ่นลงเป็นหมองคือกัน
อุ้ย เขาทาอยู่
แห้งกีดปันได้แห้งแท่งเขามาเนาะ
แม่น
พูน
บ่
ตัวนั้นแม่นบ่ล่ะ
ใส่น้อยบ่เอา
น้อยบ่
น้อยจ้ะ ผู้หากมา
อีกหน่อยฝนมาก็มีน้ำเพิ่นก็ ไต่แซวล่ะพี่น้องตามทราย หลังจากนั้นก็พากันเศร้าหาบัดนี้ ถ้าฝนมาก็บ่ได้หาเนินดอกพี่น้องเข้าป่าอย่างเดียวเก็บเห็ดบัดนี้
พี่โอ้
โอ้ย ฮะช่วงนี้ก็พอกันไปจังซี่ล่ะพี่น้องก่อน เป็นรูปแบบหาอยู่หากินบ้านเฮาล่ะ บางถิ่นบางพื้นที่เพิ่นก็บ่เคยมี มันก็แล้วแต่พื้นที่ล่ะพี่น้อง นั่น
โอ้ยโศกถิ่มเลย เออ
นั่น การหากินตามท้องถิ่นแต่ละหม่องก็บ่คือกันเนาะ
แม่นจ้ะร้อยเอ็ดนี่บ่มีเด้อค่ะ
ร้อยเอ็ดเพิ่นหาคือกันลาบแต่ว่าเพิ่นหาตามตลาด
<laughs> ตลาดก็บ่มีกิน
แม่นอยู่ตลาดก็บ่มีขายหอยกาบ นั่น
โอ้ยใส่ ได้บ่โอ้ยแม่นเนาะ คือมองบ่หลายก็บ่หลายเนาะ
เนาะ เต็มแล้วเด้อพี่น้องบ้านนี้กระตา
ไปค่ะ
หล่นแล้วเนาะ
โดนนะจ้า
ใครอยู่มา เอาถุงมานำอยู่อ้าวตานี่เต็มเป็นทีเรียบร้อยพี่น้องบ้านนี้ เอาตาสองจัดมายายเกต
ตาสอง
ตาสองพี่น้องบ้านนี้
ไปได้เหงาใหม่ดิก็เพิ่ง
ตาสองก็สิเต็มอยู่นี่แล้วเนาะ
โอ้ยมึงเนี่ย
พูด นี่พี่น้องนะถือมองคนมี
เอา คนเนี้ยไม่ทันเด้อจ้ะ <laughs> โอ้ย
หลายน้อยยายเกตทั้งนั้น
โอ้ยโอ้ยมึงเหลี่ยมมึงเนี่ย
นี่ ถึกมองพี่น้องนะ
ถือหมองเด้อจ้ะ
ก็เป็นว่าที่มีทั่วก็มีเป็นหม่อง
แม่นจ้ะ
คันเบิดอันย่างหาหม่องใหม่ไม้ใหม่โหลด หลายหลายโยนมาถือกระตา เอ้ยเพิ่นอยู่เลิก
แม่ อยู่ในเงาไหม ต้องคอยอยู่ในเงาไหมสิ
เอาขอท่าเลยพี่น้องมานี่ ตาสองเต็มอยู่นี่อีกละ
กัดก่อน
โอ้ยที่แรกว่าบ่มีเพิ่นอยู่เลิก
อยู่เลิกนี่มา โอ้ย ราคาอยู่ ปาดไป
ฮะคือเยเกตเอ้ยลมวีวีมั่ง
โอ้ยแย่
ลมแรงละคือ ฮะสอง
เนาะมันต้องหอยจูบ
ถึงมองคนมี แกงเสียมบ่ได้เลยพูด เอา แม่ไม่ทันเด้อพี่น้อง ปอกเอาปอกเอาได้บาน
ไม่รู้เขาทาอยู่
บ่โดนเด้อพี่น้องตาที่สอง
อุ้ย
มึงเนี่ย แม่ยายเกดพูด เปียงเสียมไปตำเอาตำเอา พูด
ภาพสองภาพสาม
เอามีหอนห้อยจูบบัน
เอา
เน่า
อุ้ยตายนางใจดีๆก่อน
มันเถอะเด้อพี่น้องกันฟองสิ
โอ้ย เดี๋ยวเราแก๊กแก๊กโอ้ย
เอ้ยเข้าไปในฝั่งมีวัดเอาโหลด
ใส่อยู่บ้าน
เอาเบิ่งมุมไก่น้ำพี่น้องมึงแน่พี่ ยายเกดบ่พูดพร่ำทำเพลงได้งัดอย่างเดียวเลยบาดนี้ คักเลยเนาะยายเกดทั้งนั้น
อุ้ยคักนึงอ่ะ แล้วก็เอาเสียม แม่ก็ออกเลย
โอ้ตัวส่วนตัวนี้หอยปากนกบ่เอาเด้อพี่น้องตัวนี้นี่เพิ่นสิมีลักษณะยาวๆนี่
อุ้ยคักเนาะ
อ๋อตาที่สองพี่น้องมานี่
ตาที่สอง
ตาที่สองก็ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อันนี้สิบ่โดน
บ่โดนนี่ดีแล้ว ปากสอง
เอ้ยสอง
โอ้ย
คักบ่
เนี่ยมึงไง
เอ้ยเป็นสันอยู่เนาะ
เขาทายอยู่
เนาะ หล่นแท้บ้านี่
น่ะ นี่ก็ยังว่ามันอยู่น้ำหากใหม่ยังว่า
ก็กองอยู่นี่เนาะ อุ้ย
ระวัง
เอาไอ้เกด
เอามา
งัดไปเลยคุณ
เอามา เอามา
ตายเนาะโอ้ไม่หากใหม่เนาะยายเกด
ไม่หากใหม่ยังว่า
อยู่ดีอยู่คาแข้งพี่น้องในเงาใหม่นี่ปู
โอ้ยหอย
หอยจูบใส่งามเลยตัวนั้น
โอ้ย
มือคนงมหอย
โอ้
ขาด
ตัวนั้น
เอายายเกดซับไปแล้วตัวหนึ่งเอาพี่น้องเบิ้งเด้อนั่นยายเกดเอามาให้พี่น้องเบิ้งเบิ้ง หน่วยซับนาน เป็นหอยบ่ทันตายพี่น้อง
พี่แท่งฟางแท่งสิ
หอยแท่งฟังหอยกาบบางคนที่ก็ว่าหอยกีบกี้
นี่
โอ้ย เกียไปใส่มีเพิดหมองคนอยู่ แน่เนาะ
นั่น ใส่พอดี
เบิดเลยเนาะ
แล้วก็เกี่ยวไป
เอาเกียร์มากอง แล้วก็โยนใส่กระตากระตาก็สิเต็มแล้วสิหล่นแล้ว โอ้
โอ้ยน้อย อ๋อจ้ะ
หล่นแล้วพี่น้องหล่นแล้ว ตาที่สองก็หล่นแล้วบาดนี้
ตาที่สอง
เทใส่ถุงปุ๋ยได้เนาะ
จ้า
ไอ้ถุงถ้าบ่ใส่ถุงปุ๋ยนั่นมันเอาเมื่อยากพี่น้อง
คนถือยากจ้ะ
ใส่ถุงปุ๋ยแค่แน่ว่างใส่ เอิกรถไป หอยผม
หน่อยๆก็หลายหลาย อ๋อ นี่
เพิ่นก็สิมักแต่ในเหงาใหม่ได้ยายเกด
แม่นมันเป็นจังใดดอก
อุ้ยหอยขมเบิ่งนี่หน่วยนี่
แต่ใหญ่แฮง
อุ้ยเขาท่าเลยหอยขมโอ้ตัวนี้เน่า เอ้าเต็มกระตาแล้วเด้อพี่น้องบ้าน
เต็มสองตาเทที่สอบจ้า
เทใส่ถุงก่อนพอเดะเวลาเอาเมื่อไง ถ้าใส่กระตานี่พายยากยากขับรถ
อ๋อ กันได้อีกสองตาผู้อันทางหลังแล้วจะได้ถือเอาเนาะ
เอาอีกบ่
เอาอีกจักตาเนาะ
ลองหามึงอีกค่ะ
จ้าหามึงอีกจะข้าวกันพี่น้อง
พี่น้องมองได้เพิ่นมีนี่สังเกตง่ายๆเวลาเฮากวาดใบตองใบไม้แห้งนี่ออกสิเห็นโตเพิ่นเลยพี่น้องนี่ นี่คันเห็นข้างบนจังซี่ข้างล่างนี่หลายพี่น้อง แม่นบ่ล่ะยายเกด
หลายอยู่นี่ แม่นเบิดสิ
พี่แม่นเบิดตัวพี่ นี่บ่ทันตายเด้อพี่น้อง
มันตายอยู่แม่นเบิดอยู่ไส
เอาลุยบัด
ลุยอีกแล้ว
ลุยน้ำกันตาที่สามเลยเนาะ
ตาที่สามจ้า
พอสองตาเทใส่ถุงไปแล้วพี่น้อง <coughs> มันสามตาเนี่ยก็พอแล้วล่ะ
โอ้มือข่อยจนแตก แดงเบิด
มัวแต่ขัวหอยม่วนหลาย ใส่ถุงมือมันก็บ่ถนัดพี่น้อง
ตามเทียมมันเล็กเด้
มาหอนี่บางเนาะเตรียมตานี่กะสิกลับบ้านละพี่น้องมึงเนี่ย
ใส่นี่เอาไว้เนาะ
ใส่นั้นเอาไว้
จะเป็นไงพี่นะ
นี่มองได้ผลมีง่ายเด้อพี่น้องนะว่าแต่กวดใบใหม่ออกเป็นกองๆอยู่ พวกคน ฟังดินบ่ทันเนาะ
แม่นจ้ะ
น้ำแห้งก่อนแน่พี่น้องพี่แม่นเบิดเอาเลยพี่
แม่นเบิดนี่ว่ะ
พี่นี่แต่หอยนะ
เฮ้ย จะได้เอิ่นเพิ่นลบมาพี่น้องเอ้ย
ย่างหาแรงเด้ว่างั้น อยู่ใต้ใบตองบ่ได้กวาดเบิ่ง
แม่พี่
ขากแห้งบาดนี่ เอาสีตาก็ได้ได้นี่
เอาสามตาพ่อ
สามก็พอแล้วเนาะ
จ้าเอาเมื่อนะ
ฮะใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วปอกมาปอกมาเดี๋ยวบนท่านบนก็เต็ม
เต็ม
โอ้
โอ้ย
เอา แห้งปอกเร็วแห้งได้เมื่อเร็ว เอาพูด เอ้ย แน่พี่น้องพูด ขวกแม่นพ่อขวกแม่นพ่อเลย
ต่อไปก่อน
พูด พูด
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
มองได้ลงโฮมกันคักแห้ง แม่นเบิดเด้น่ะ
แม่นเบิดละจัน
ถือกับเสียมหน่อยหม้อพอดีเนาะ
แม่นจ้ะ
มื้อนั้นพากันมาเอาเสียมใหญ่โพดน้ำหนักมันหลาย
แต่ว่าก็บ่ดีปานใดเด้
มันได้ออกแห้ง
บ่มันปากมัน เดี๋ยวเนี่ยห่อไว้อยู่
ดามเล็กเนาะ
แม่นจ้ะมึงแน่พี่น้องมันสั่น
คักแห้งเลย ฮะแม่นเบิดละพุ่น
เบิด
เอ้ยใส่บิ๊กแห้ง
ขนาดใส่ฟังบ่ทันพอห้องพอไห้
น้ำแห้งก่อนมันลงบ่ทันเด้
ลงได้แต่ปากยัง
บ่แม่นว่าลงบ่ทันหมู่ลงหลาย มันก็เลยบ่มีที่ว่างพวกลงน้ำกลนก็เลยลงบ่ได้นะพูด เพิ่นอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนพี่น้องหอยกาบนี่ น่ะ
<laughs>
เพราะว่าหอยกาบล่ะหอยหยังคือกันเนาะ
จ้า
หอยขมหอยไงคือกันอยู่เป็นกลุ่ม ลุยซอยกันให้เต็มกระตาก่อนพี่น้องก็ได้กลับบ้าน
ม่วงนี่ก็เต็ม
เอาหมองนี่ก็เต็มแล้วล่ะ
แต่มันถึงภาคสองภาคสามเนี่ย บัดบ่มีก็คือจังสิบ่มีก่อนหมู่
สอง
โอ้ยยังไง อันเขียว
โหดเนาะ
โหดแท้แต่มันไส้รวมๆเนี่ยสี่หลายเนาะลงหลายเนี่ย โอ้ยจะใส่งามๆ
แม่นเบิดตัวยายเกด
ป้าผักสาม
โอ้โหโอ้
ขวดหน้าเขาสิ
โอ้ยยายเกดหากว่าเต็มตานี่สิเมื่อ
เดี๋ยวข่อยกำลัง <laughs> กำลังสิเอา
มันบ่แม่นเต็มได้มันหล่นแล้วได้นั่น
ว่ากันมือ
แห้งหล่นปานได้แห้งมันบาดนี่
มันหลาย
หัวกันพอมันแท้เด้อพี่น้อง เอ้าหล่นตาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องกระตาที่3ส่วน2กระตาใส่ถุงปุ๋ยไปแล้ว ตัวนี้ก็สิไปใส่ถุงปุ๋ยคือกันล่ะพี่น้องคอยสิเอากลับเมื่อไง ไว้ซ้ำนี่เนาะบาดนี้เนาะ
จ้า
พี่น้องสำหรับหอยกาบเขาง่ายหอยกาบจำศีลมื้อนี้ถือว่าหมานคักแห้งน้อยยายเกด
หมานคักอยู่จ้าสองตาเอาสามตาจ้ะ
สามตาส่วนสองตาใส่ไปถุงปุ๋ยพี่น้องนะ
ใส่ไปในสอบจ้า
ในเครื่องถุงปุ๋ยเนาะ
จ้า
เอาหมานคักอยู่พี่น้องมื้อนี้เป็นหอยกาบจำศีลหอยกาบเขาง่ายเด้อพี่น้องนี่ เพิ่นสิฝังโตอยู่ตามดินแห้งๆล่ะพี่น้องนานี่จนกลัวฝนมาพุ่นล่ะเพิ่นคอยสิไต่คอยสิออกพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ละพี่น้องฝากความหมานกับพี่กับน้องหมานคักหมานแหน่แห้งพี่น้อง เครื่องถุงปุ๋ยกับอีกกระตาได้จริงๆอยู่ประมาณ2หมายพี่น้อง ไม้แรกเป็น2ตาเนาะ
ไม้แหลกนั่นสองตาจ้ะ
ไม้ที่สองเนี่ยก็ตาหนึ่งเอาบ่เบิดดอกพี่น้องไว้เอามือใหม่หลายอยู่พี่น้อง ชื่นชอบวิดีโอจังได้ก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม คอยรอลุ้นน้ำกันมืออื่นพี่น้องพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนพี่น้องมานี่ยอดได้ยอดมานก็เอาเมื่อยากคนละเนาะ
อลังการคือเก่าจ้า
ได้หาบหนึ่งคนละพี่น้องได้หาบหนึ่งกับตาหนึ่ง คักเติบอยู่มื้อนี้ หาลุ้นน้ำกันมืออื่นพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งพอกันไหมมืออื่นสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกกำลังแรงใจล่ะพี่น้อง พอกันมืออื่นมื้อนี้กลับบ้านก่อนพี่น้องมานี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ